ตอนที่หนึ่งร้อยสี่ ดูเหมือนเจ้าเด็กนั่นจะโดนจัดการไปแล้วนะ เขาเป็นถึงผู้ที่ได้รับอักขระดั้งเดิมเลยนะ จะมาจบสิ้นที่นี่จริงๆหรอ โจมตีคลั่ง แกโชคร้ายแล้วล่ะ เพราะฉันมี skill โจมตีวงกว้างที่สุดยอดมากๆศพระเบิด อะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้น monster ที่เราควบคุมส่วนใหญ่ตายในทันที หรือเขาจะมีอาชีพเทพซ่อนอยู่เบื้องหลัง ไม่สิ อาชีพเทพไม่สามารถเข้ามาชั้นล่างได้ แกเป็นตัวอะไรกันแน่ มนุษย์ธรรมดายังไงล่ะ คิดจะหนีเหรอ เพลิงเผาวิญญาณ มนุษย์ตอนนี้น่ากลัวกันไปแล้ว ปล่อยไว้ไม่ได้ต้องรีบไปรายงานเรื่องนี้ต่อท่านราชาปีศาจอ๋อ ยังเคลื่อนไหวได้อีกหรอน่ะ หนีไปจนได้สินะ ถ้าเราเองก็บินได้ คงไม่ต้องเจอปัญหานี้ซ้ำๆอยู่แบบนี้ ช่างเถอะ เราต้องรีบตามหาอาณาเขตลับเทพเลือก แล้วเอาเสี้ยวคุณสมบัติเทพที่อาจารย์บอกมาก่อน นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่บ้างเนี่ย นึกไม่ออกเลยว่าการต่อสู้ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง หัวหน้า หัวหน้าคิดว่าพวกเราจะทำแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้แน่นอน มี monster มากมาย และ succubus เองก็อยู่บนฟ้า ต่อให้เราจะชนะได้ ก็คงสภาพน่าเกลียดกว่านี้มาก เป็นไปไม่ได้เลยที่จะชนะได้แบบเขา หัวหน้า หัวหน้าว่าเป็นเพราะเขาหรือเปล่า เราถึงไม่เห็นราชาแมลงกินวิญญาณอยู่ในถ้ำถ้าเป็นแบบนั้นจริง ความสามารถของเขาคงเกินจินตนาการของพวกเราไปแล้ว บางทีผู้ที่มาที่นี่เพื่อตามหาขนาดดั้งเดิม ทิ้งความเพ้อฝันที่มีไปซะ ตอนนี้ฉันรู้สึกได้ว่าพวกเราไม่คู่ควรกับมัน ตอนนี้ฉันจะดูแค่ว่าเขาจะผ่านสิบวันนี้ไปได้ยังไง นี่เขากำลังรอพวกเรากันหรอ น้องชาย รู้ไหมว่าไปจุดศูนย์กลางชั้นบนยังไง ทางนั้น ขอบคุณ ทำไมเราถึงรู้สึกกลัวเขานะ เขาก็แค่เลเวลสามสิบหัวหน้า ในเมื่อเราแยกขลาดจากเขาไม่ได้แล้ว ทำไมถึงยังตามเขาอยู่ล่ะ ฉันต้องการเป็นสักขีพยานในการเขียนหน้าประวัติศาสตร์ วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม ผลงานทหาร หนึ่งแสนสามพัน ยศนายพันศูนย์ดาว ไม่คิดเลยว่าขลาดดั้งเดิมนี้ จะช่วยให้เราหาคะแนนผลงานได้มากขนาดนี้ แปลกมาก สามวันที่ผ่านมา พวกมันเข้าโจมตีไม่หยุด แต่วันนี้กลับเงียบ มีบางอย่างผิดปกติ หัวหน้า ดูนั่น แย่แล้วสิ พวกนายรีบถอยไปซะ น้องชาย ตรงนั้นอันตราย หนีเร็ว คิดว่าพระเอกจะหนีแล้วครับ ผลงานทหารมาเสิร์ฟถึงที่ แบบนี้ก็หวานหมูสิครับ และก็ถึงตอนล่าสุดหน้าเพจแล้วครับ ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหม ยิ่งลงยิ่งค้าง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ นอกจากรออย่างเดียว ยังไงก็รอตามต่อไปด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามเพจผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแปลต่อไป แล้วเจอคลิปหน้า บาย